สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ดูทาง TikTok นะครับ ก็แอดมาทางหน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ แปด เหรียญหรือว่า Eight of Pentacles เข้ามานะครับ จะเห็นภาพของคนหนึ่งที่กำลังพยายามทำสิ่งที่วิเศษให้กับคนที่เรารักมาอยู่ตลอด ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเสมือนกับความรักที่ชาวราศีพิจิกหลายๆท่านเนี่ย เวลาคุณรักใครเนี่ยคุณมักจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารัก ให้แต่สิ่งที่เป็นเหมือนกับไพ่แปดเหรียญ การดูแลใส่ใจ การโปรเทค การแบบดูแลเขาเหมือนกับเรื่องของความรักด้วยนะ การ support การใส่ใจด้วย แล้วก็เรื่องของการที่คุณเนี่ยมองถึงการเดินทางด้วยกัน มองถึงการเป็นคู่ชีวิตกัน ฉะนั้นไพ่ใบนี้ใบแรกใบนี้มันเป็นเสมือนกับความรักและคุณค่าที่ชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยพยายามให้ใครสักคนหนึ่งไปหรือพยายามทำให้ใครสักคนหนึ่งไปอ่ะ มันก็เลยบอกว่าตัวตนของคุณเองในช่วงนี้มันเหมือนกับคนที่ทำดีที่สุดแล้วนะครับทำดีเพื่อคนที่เรารักที่สุดแล้วเลยถึงขั้นแบบหันกลับมาแบบดูว่ามันขาดเติมอะไรไปอ่ะ ฉะนั้น Eight of Pentacles หมายความว่าใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับมีคำถามเกิดขึ้นว่าเราทำอะไรผิดพลาดตรงไหนเราไม่ดีตรงไหนอ่ะทำไมถึงเหมือนกับเขามองไม่เห็นสิ่งดีที่เราทำไป หรือมีความรู้สึกที่อยากจะบอกคนรักว่าเราทำไม่ดีตรงไหนเราทำผิดพลาดตรงไหนนะครับถึงทำร้ายกันถึงเหมือนกับมองเราไม่ดีถึงไม่เห็นใจถึงไม่เห็นสิ่งดีที่เราทำให้เขาบ้าง ไพ่ใบต่อมาก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเจ็ดไม้เท้าหรือ Seven of Wands ครับ ทำนายว่าชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยเหมือนกับคนคนหนึ่งที่รักอยู่ข้างเดียวอะทำอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยมาโดยตลอดเลย ฉะนั้นช่วงเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยเหมือนคุณเข้าไปหาเขาหลายครั้งนะด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับเป็นเหมือนแมวตัวหนึ่งเป็นเหมือนกับความรักความซื่อสัตย์ความจริงใจแต่ไม่มีค่าเพียงพออ่ะ ก็เลยเหมือนกับเจ็ดไม้เท้าเหมือนกับเรารักอยู่ข้างเดียวพยายามโปรเทคความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวพยายามปกป้องอยู่ฝ่ายเดียว ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเองนะครับมีไพ่เจ็ดไม้เท้า และแปดเหรียญเห็นภาพของคนหนึ่งที่เขาปกป้องตัวเองแล้วเห็นไหมในเมื่อเราเดินไปหาเขาในเมื่อเรารักเขาแต่เขามองเราเป็นปัญหา นะครับมองเราไม่ดี นะครับแล้วทำร้ายเราไม่เลิกก็เลยกลับมาเหมือนกับเจ็ดไม้เท้ากับแปดเหรียญหมายความว่าเริ่มกลับมาดูแลตัวเองเริ่มกลับมาเยียวยาตัวเองเริ่มกลับมาปกป้องตัวเองมากขึ้น ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีพิจิกหลายท่านนะครับ ดวงชะตาของคุณนะครับมีไพ่ของเจ็ดไม้เท้าเข้ามาหมายความว่าเริ่มที่จะรู้ตัวเริ่มที่จะเหมือนกับมีสิ่งวิเศษให้กับตัวเราเองแล้วก็ตอบว่าพอคุณอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็เหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องเจ็บแล้วนะตัวเองได้รับการโปรเทคแล้วนะไม้กายสิทธิ์ที่แตะต้องที่หัวใจอ่ะ คุณเริ่มรู้สึกเหมือนกับได้รับสิ่งดีๆแปดเหรียญเริ่มเงินเหลือทองมากขึ้นเริ่มมีความรู้สึกที่เหมือนกับมีชีวิตที่มั่นคง อยู่ดีกินดีมีเงินนะครับมากขึ้นมีทุกอย่างที่มั่นคงมากขึ้นไม่ต้องขี่ไม้กวาดไม่ต้องแบบโบยบินไม่ต้องไปเดินตามหาใครแล้วที่เหมือนกับ พยายามทำเพื่อเขาอยู่ข้างเดียวรักอยู่ข้างเดียวไม่ต้องไปเจ็บไม่ต้องไปปวดไม่ต้องไปเสียใจกับสิ่งที่ทำไปแล้วไม่ได้อะไรนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกคุณนะครับชาวราศีพิจิกเลยท่านช่วงนี้เป็นไพ่ของ Seven of Cups เข้ามาหรือไพ่เจ็ดถ้วย ทำนายว่าไพ่ของคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับเจ็ดถ้วยคือการที่เริ่มมีความรู้สึกที่มีความรักเข้ามามีสิ่งดีเข้ามาเริ่มมีตัวเลือกมากขึ้นแล้ว ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเลยท่านในเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยเหมือนกับพอตัวเราเองเนี่ยเริ่มออกมารักตัวเอง เริ่มกลับมาโฟกัสเรื่องการเงินการงานหรือว่าเริ่มกลับมาอยู่ที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับหมายความว่าทำไปแล้วไม่ได้อะไรสุดท้ายก็ต้องกลับมารักตัวเองกลับมาปกป้องตัวเองกลับมาอยู่ที่ของเราเนี่ยถอยมาอยู่ตรงเจ็ดไม้เท้าถอยมาอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่เคยมีใครถอยมาอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้กอดอ่ะเพราะเหมือนกับคุณเป็นเหมือนกับไพ่แปดเหรียญเคยเป็นคนที่รักเคยเป็นคนที่มั่นคงเคยเป็นคนที่มอบความรักให้แก่กันแต่ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยต้องถอยมาอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้กอดครับตรงที่เหมือนกับตัวเราเองนั่นแหละ พอคุณเป็นแบบนี้ ไพ่ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกท่านมีเงินเก็บเหลือขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นมีบ้านมีเรือนนะครับและเจ็ดถ้วยเริ่มมีความรักดีๆเข้ามาเริ่มมีเรื่องราวดีๆเข้ามาเกิดขึ้นกับคุณถึงขั้นแบบสร้างบ้านสร้างเรือนถึงขั้นแบบมีชีวิตเข้ามาเลือกมากมายมีทางเลือกที่ดีมองเห็นอนาคตมีเงินเหลือเก็บด้วยนะเห็นไหมเงินทองเป็นก้อนๆเลยอะ มีความรักเข้ามาให้เราเลือกต่างหาก ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยเหมือนกับเริ่มรู้สึกแล้วว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวเลือกนะ เราไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีคุณค่าหรือว่าเป็นตัวปัญหานะแต่เริ่มรู้สึกแล้วว่าตัวเราเองเนี่ยมีคุณค่าแห่งหัวใจหัวใจของเรามันมีคุณค่ามากกว่านั้นหัวใจเรามันมีความรักแท้มากกว่านั้น ก็เลยทำให้ว่าสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยเหมือนกับเราเลือกที่จะให้หัวใจตัวเองเราเลือกความรักเราเลือกความจริงใจเลือกหัวใจมากกว่าที่จะ ทำร้ายกันมากกว่าจะเลือกสิ่งอื่นนั่นแหละก็เลยทำนายว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้โดนบันดาลชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยเริ่มเจอความรักดีๆเข้ามาเริ่มเงินเหลือเก็บมากขึ้นเริ่มเจอปราสาทบ้าน ความฝัน เริ่มเจอสิ่งที่เหมือนกับตอบโจทย์คุณเรื่องของความรักการเงินการงานและชีวิตที่ดีกำลังจะมานะครับหรือหลายคนเข้ามาแล้วด้วยในตอนนี้ ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่คุณเลือกตอนนี้เหมือนกับเราได้พบเจอความรักแล้วเพราะคุณใช้หัวใจนำพามาตลอดเพราะคุณใช้รักแท้มาตลอด ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณหมายความว่าคุณได้พบเจอความรักที่ The Lover ครับ อ่านตรงๆเลยชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมคุณเริ่มเปิดรับคู่รักเริ่มเจอรักแท้ที่เป็นของคุณมีรักแท้ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆเป็นรักแท้ที่เหมาะสมจับมือกันผ่านปัญหาไปด้วยกันจริงๆฉะนั้น The Lover หมายความว่าถ้าเกิดมันคือรักแท้คนที่ทำร้ายคุณหรือเลิกลาคุณไปเนี่ย เจ็ดถ้วยครับเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นเจ็ดไม้เท้า มองคุณไม่ดีมองคุณเป็นปัญหา นะครับหรือเลือกที่จะทิ้งคุณไปนอกใจคุณไปหรือมองว่าคุณเนี่ยไปสร้างปัญหากับเขา นะครับแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดเจ็ดไม้เท้าเจ็ดถ้วยกับ The Lover คนที่เลิกลาไปถ้าเกิดมันคือรักแท้ ยังไงก็กลับมาครับอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังจะเลือกหัวใจไหมยังจะเลือกเขาอยู่หรือเปล่ายังจะให้หัวใจเขาอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคุณสัมผัสได้ว่าความรักที่คุณให้เขาไปอ่ะมันมากมายมันเยอะ นะครับมันมากแทบจะเป็นกับรักเขาเท่าชีวิตรักเขาเหมือนกับเป็นครอบครัวรักเขาเหมือนกับให้เขาทั้งกายทั้งตัวทั้งใจแล้วก็เรื่องเงินทองด้วยนะแต่สุดท้ายหมายความว่าพอเราปล่อยเขาไปแล้วอะ สุดท้าย The Lover เข้ามากระเจ็ดถ้วยหมายความว่าคนที่มีปัญหากันไปหรือเลิกกันลากันไปเนี่ยสุดท้ายเขาจะกลับมาเลือกคุณเพราะมันคือรักแท้ยังไงก็กลับมาครับมันคือรักแท้ที่คุณให้เขาไปนะ แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะเอาหรือไม่เอาเพราะ The Lover กับเจ็ดถ้วยใบนี้ทำนายแล้วว่าชาวราศีพิจิกตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยอย่างที่บอกเจ็ดไม้เท้า เราถอยมาตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้กอดแล้วเราถอยมาแล้ว ถอยมาอยู่ตรงที่ของเราแล้วและไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับความรักที่คุณได้เจอครับ ก็เลยนะว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้คุณได้พบเจอความรัก มีคู่มีรักแท้ที่รอคุณอยู่มีคุณมีโอกาสที่ได้พบเจอการงานการเงินชีวิตที่ดีขึ้นรักแท้ที่คู่ควร และเจอ The Lover หมายความว่าเจอรักแท้เจอรักที่เป็นของจริงคู่แท้ นะครับคุณทำนายแบบนี้แล้วว่าคุณมีโอกาสได้พบเจอความรักแท้ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจังหวะที่คุณรักใครสักคนหนึ่งหรือความรักที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งไปอ่ะมันคือ The Lover มันคือรักแท้ที่ต้องตามหา นะครับยังไงก็ต้องกลับมายังไงก็ต้องตามหากันจนเจอนั่นแหละต่อให้ทุกอย่างมันจะต้องเจ็บอยู่ไหนทุกอย่างมันต้องหายไปชีวิตของกันและกันก็ตาม ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของ Eight of Swords นะครับหรือว่าไพ่แปดดาบจะเห็นภาพของคนหนึ่งที่เห็นไหมครับว่าเขาถูกทิ้งถูกพันธนาการถูกทำร้ายอยู่บ่อยครั้งอะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเขาทำร้ายคุณเขาทำให้คุณเจ็บเขาทำให้คุณเสียใจ แต่ไพ่แปดดาบใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าคุณรักเขาเหมือนกับคนที่เป็นในครอบครัวกันนะคุณรักเขาเหมือนกับสูญเสียคนสำคัญไปอะไรอย่างนี้เลยนะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าความผูกพันเนี่ยคุณยังมองเขาคุณยังรักเขาอยู่แต่เราเหมือนกับทำอะไรไม่ได้เพราะเรายิ่งทำเนี่ย มันก็ยิ่งเจ็บมันก็ยิ่งเสียใจมันก็เหมือนกับทำอะไรไปอ่ะมันได้ความรู้สึกที่เหมือนกับผูกพันธนาการเอาไว้ถูกความร้ายบ่อยครั้งถูกทิ้งเอาไว้ในความรู้สึกที่เจ็บปวดอยู่แบบนี้ ฉัน Eight of Swords หรือไพ่แปดดาบใบนี้บอกชาวราศีพิจิกหลายท่านว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่เห็นคุณแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ตามเขาแล้วเห็นไหมครับวางไม้กวาดแล้วอะเพราะคุณเลือกที่จะหยุดทำร้ายตัวเองเพราะคุณเจ็บจนทนไม่ไหวเพราะคุณเสียใจร้องไห้เจ็บปวดจนตามเขาไม่ไหวแล้วอะ วางไม้กวาดแล้ววางทุกอย่างแล้วปล่อยพันธนาการปล่อยเวรปล่อยกรรมปล่อยกันไปจากกันและกันแล้วอะถอยมาอยู่ตรงที่ของเราแล้วอะ ไพ่แปดดาบใบนี้กับไพ่ The Lover และ Knight of Cups ใบนี้ครับ Lover นะครับ จะเห็นภาพของหัวใจนะครับที่ลอยอยู่กลางอากาศเต็มมากมายเต็มไปหมดเลยอะ ผมเลยเห็นนะว่าวันใดวันหนึ่งก็ตามที่คนรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยเสียคุณไปจริงๆหรือไม่มีคุณในชีวิตแล้วอะ สุดท้ายเขาจะสัมผัสได้แล้วว่าเนี่ย เขาเสียคุณไปจริงๆเขาสูญเสียรักแท้นี้ไปจริงๆ เขากลับมารู้สึกได้ถึงความรักมากมายของคุณ เขากลับมารู้สึกถึงความรักที่คุณให้เขามากมายจริงๆนะครับแต่ The Lover หมายความว่าเขากลับมารักษามันไม่ได้แล้วเพราะเสียคุณไปจริงๆแล้วนะครั้งนี้ ฉันอัศวินถือถ้วยเข้ามาหมายความว่าคนรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยสุดท้ายเขายังคงรู้สึกถึงความรักของคุณอยู่และเขารู้ด้วยว่าคุณรักเขามากเท่าฟ้าเท่าทะเลเท่าภูเขารักเขาเป็นเหมือนกับครอบครัวเลยนะไม่ได้คิดที่ทำร้ายเขาเลยแต่เขาเองเนี่ยอาจจะทำร้ายคุณทำผิดกับคุณโดยการทำผิดศีลผิดธรรมโกหกหลอกลวงนอกใจเราไปก็จริงแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาทำดีกลับมารักษาสิ่งเหล่านั้นเพราะรักแท้มีแค่ครั้งเดียวรักแท้ ที่มากขนาดนี้รักเขามากที่สุดขนาดนี้หรือคู่แท้รักแท้เนี่ยสุดท้ายจะกลับมามันเสียกันไปไม่ได้ยังไงก็จะกลับมาหาคุณนั่นแหละแต่คุณนั่นแหละ มีไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่สามใบนี้เป็นไพ่ของการแนะนำและการทำนายชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคม Queen of Wands ครับ แต่คุณนั่นแหละไปโฟกัสเรื่องงานแล้วเห็นไหมหรือคุณพบเจอความรักที่เป็นของคุณแล้วอะ ฉัน Queen of Wands หรือราชินีถือไม้เท้าไปนี่หมายความว่าคุณไม่เอาเขาแล้วคุณไม่ให้โอกาสเขาแล้วคุณไม่ให้ไม่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเราบอกเลิกบอกลาเขาแล้วอะเพื่อไปเจอการงานไปเจอการเงินไปเจอสิ่งที่เหมาะสมสิ่งวิเศษของเราอะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้นะครับชาวราศีพิจิกท่านคุณเริ่มมีความรู้สึกที่การงานดีขึ้นชีวิตดีขึ้นมีความรักที่ดีเข้ามาแล้วเริ่มได้รับความรักที่ดีกว่าตัวเราเองคือการรักตัวเราเองมากขึ้นรู้สึกว่าตัวเราเองเป็นคนสำคัญนะและไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินและได้รับความรักเข้ามาในชีวิตของเราด้วย ก็เลยตอบว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย นะครับจะกลับไปเลือกเขาไหมเพราะคุณเหมือนกับคนคนหนึ่งที่แบบไม่ต้องการแล้วไม่เลือกแล้วเพราะเรามีชีวิตที่มีความสุขเจอคนที่รัก เจอคู่แท้เจอรักแท้เจอสิ่งดีเข้ามามากมายเกินกว่าจะกลับไปอยู่ความรักที่รักแท้มีแค่ครั้งเดียวหรือว่ารักแท้ที่เสียกันไปแล้วนั่นเองครับคุณไม่กลับไปเจ็บอีกแล้วไม่กลับไปทรมานไม่กลับไปโดนหลอกหรือเสียใจหรือเจ็บปวดหรือถูกทิ้งอีกครั้งที่สองแล้วอะครั้งเดียวก็เกินจะพอแล้วนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะนี่คือสิ่งที่จะบอกแค่นั้นเองครับว่าเขากลับมาหาคุณแต่คุณยังต้องการหรือต้องการรักเขาอยู่หรือเปล่าเพราะความซื่อสัตย์ครับเพราะความรักเขาเริ่มกลับมารู้สึกถึงความรักแต่เห็นไหมครับถ้าเกิดเขารักคุณจริงหรือรักคุณมากพอเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งคุณไปเขาจะไม่ทำร้ายคุณแบบนี้เหมือนคุณคิดได้มากขึ้นนั่นแหละ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Four of Wands เข้ามาหรือไพ่สี่ไม้เท้าครับทำนายความรักของชาวราศีพิจิกเลยว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยเหมือนความรักของคุณสุดท้ายจะกลับมาคืนดีจะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นจะกลับมารักกันเลยนะจากสิ่งที่ไม่เข้าใจกันทำร้ายกันไปด้วยของอารมณ์นอกใจ นะครับหรือทำแบบผิดศีลผิดธรรมนะครับต้องเสียกันไปจริงๆแต่สุดท้ายความรักของเขาเนี่ยเขาจะกลับมาปกป้องมันเพราะนี่คือ Four of Wands เห็นไหมครับคนร่วมเฉลิมฉลองคนที่มีความสุขคนที่เหมือนกับอยู่แล้วเหมือนกับ เข้ากันได้มันคือคู่กันน่ะมันคือ The Lover มันคือแปดดาบ นะครับ The Lover เจ็ดถ้วยแปดดาบคู่รักที่กลับมาผูกพันคู่รักที่กลับมายังไงก็รักแท้คือยังไงก็กลับมานั่นแหละมันเสียกันไปไม่ได้ประมาณนั้นแต่ The Lover กับสี่ไม้เท้าและเจ็ดถ้วยชาวราศีพิจิกและท่านพบเจอความรักที่คุณเลือกได้มากกว่าการยอมเป็นตัวเลือก มากกว่าการยอมเจ็บเจียนตาย มากกว่าการเป็นของตายถูกทำร้ายอยู่แบบนี้ ฉะนั้นชาวชาวราศีพิจิกท่านคุณหลุดพ้นแล้ว ผมทำนายให้แบบนี้ เพื่อไปเจอความรักความสุขที่เป็นของคุณเองครับ เจอครอบครัว เจอคู่แท้ เจอความรักที่ดีๆ เจอการงานความสำเร็จในชีวิต แต่คนรักของคุณเนี่ยเขากลับมาให้คุณเลือกนะ คุณจะกลับไปเฉลิมฉลองกับเขาไหม คุณยังมองเห็นความรัก มองเห็นความรู้สึกดีๆ มองเห็นคุณค่าของกันและกันอยู่หรือเปล่า มันอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงแล้ว ฉะนั้นก็มีไพ่ของการแนะนำชาวราศีพิจิกเช่นกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ กรกฎาคม คือการเหมือนกับ The Judgment น่ะ ใครก็ตามที่ยังมีการพูดคุยสื่อสารกันได้อยู่อาจจะมีการแชร์คลิปนี้ส่งคลิปนี้ไปหากัน หรือการพูดคุยบอกคนที่คุณรักว่า The Judgment น่ะ ฟังเสียงหัวใจฟังสิ่งดีๆ ลองนึกถึงสิ่งดีๆที่มีต่อกันดูนะครับ หรือ ไม่มีสิ่งดีๆแล้วเนี่ย The Judgment คือการที่คุณเนี่ยหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดี ไปเจอทางที่มีความสุขไปเจอทางของเรา นะครับ แม้วันนี้คุณอาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป คนสำคัญในชีวิตไป สูญเสียคนรักคนหนึ่งที่เขาจากเราไป นะครับ แต่ The Judgment คุณจะฟื้นคืนชีพ คุณจะหลุดพ้น อย่างน้อยคุณก็ออกมาจากความทุกข์ทรมาน อย่างน้อยคุณก็ออกมาจากความเจ็บปวดเสียใจและ คนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ย ต่อให้ทำยังไง ต่อให้รักยังไง บอกรักเขาเท่าไหร่เนี่ย เขาก็ไม่รักเราอะ ฉะนั้น The Judgment หมายความว่าการออกมาจากพันธนาการ การหลุดพ้น และคุณจะไม่มีวันที่จะกลับไปเจ็บหรือเสียใจ เพราะคุณเจอความรัก เจอสิ่งดีเข้ามาแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกเหมือนกับพูดกับบอกรักเขาแล้วเนี่ย คุณก็คงอยากจะบอกเขาว่าได้ยินเสียงหัวใจของเราไหม ได้ยินหรือเปล่าว่าเรารักเขา ได้ยินหรือเปล่าว่ารักกันมากแค่ไหน ได้ยินเสียงหัวใจกันบ้างหรือเปล่า The Judgment ครับ พร้อมจะเข้าใจ พร้อมจะปรับความเข้าใจ พร้อมจะรับฟังกันอยู่หรือเปล่า The Judgment คือการออกไปคือการหลุดพ้นของคุณเอง ฉะนั้นบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกคือไพ่ของเดทเข้ามาครับ มันคือการกลับเปลี่ยนแปลง มันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ และเดทคือหมายความว่าการเจ็บแต่จบ แม้จะรักเขามาก ยังเหลือเยื่อใยยังมีความผูกพันอยู่ก็จริง แต่ถ้าเกิดเราไม่ตัดใจวันนี้ มันก็เหมือนกับเราก็เลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ ฉะนั้นไพ่เดทที่หมายความว่าชาวราศีพิจิกท่านอาจจะต้องยอมเจ็บยอมจบ เจ็บแต่จบ ดีกว่าตัดใจไม่ได้สักทีนึง แล้วมันเจ็บอยู่แบบนี้ คุณก็ไม่อยากจะตัดหรอกนะ เพราะคุณรักเขามาก ถ้าคุณเลือกได้อะ คุณก็คงจะเลือกให้เขาเลือกเรา คุณก็คงเลือกรักเขา แต่เราเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ขาก็ขาของเขา ทางเดินก็ทางเดินของเขาอะ ฉะนั้นไพ่เดทในที่นี้หมายความว่าเหมือนกับคุณต้องตัด แม้จะตั้งรักเขาอยู่ แม้จะตั้งคิดถึงเขาอยู่ แต่ต้องตัดใจครับ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นเพื่อฟื้นคืนชีพเพื่อเกิดใหม่ ไม่เจ็บนะครับ ไม่ตัดใจก็เจ็บเจียนตายนะครับ เหมือนกับตายทั้งเป็นอยู่แบบนี้ ร้องไห้จนเหมือนกับคนรู้สึกว่าสูญเสียคนสำคัญในชีวิต สูญเสียคนที่เป็นครอบครัวเราอะ เราเชื่อใจเขาเราให้เขาทุกอย่าง รักเขาเท่าชีวิต รักเขาเท่าฟ้า รักเขาเท่าทะเล รักเขาเท่าภูเขา คิดถึงเขา แต่ไม่คิดว่าเขาเนี่ย จะเหมือนกับ ทำร้ายเราทิ้งเราได้ลงคอนั่นเองครับ ฉะนั้นนี่คือการที่เหมือนกับคุณถอย เจ็บแต่จบ ฟื้นคืนชีพเริ่มต้นชีวิตใหม่ของชาวราศีพิจิกนั่นเอง บทสรุปของคุณคือแบบนั้น แต่ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับ เป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีพิจิกเลยท่านว่า Failing ครับ แต่หลายคนอาจกำลังล้มล้มอยู่กำลังร้องไห้กำลังเสียใจหรือว่ากำลังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยล้มเหลว แต่เห็นไหมครับว่าอะไรที่มันทำร้ายคุณก็จริงนะ วันนี้คุณอาจจะล้ม อย่าให้คนคนหนึ่งเนี่ยทำชีวิตของคุณพังครับ เก็บความฝันของคุณเอาไว้ ร้องไห้ให้พอเสียใจให้พอแล้วลุกขึ้นยืนให้ได้นะ ไพ่นี้ใบนี้บอกแบบนั้นนะครับ ไม่มีใครไม่เคยล้ม ไม่มีใครไม่เคยพลาด ฉันไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าอะไรที่ก็ตามที่มันทำให้คุณล้มเหลวหรือเสียใจหรือผิดหวังเนี่ย วันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับล้มเหลว แต่ Failing ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่า The Lover เจ็ดถ้วย The Lover อยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ สุดท้าย The Lover กับเจ็ดถ้วยแล้วก็ Failing ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าสุดท้ายคนรักของคุณเนี่ยเขาเคยตกหลุมรักคุณ คุณสองคนเคยตกหลุมรักกัน เพราะสุดท้ายคุณสองคนจะกลับมาตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเป็นจังหวะที่เราเคยรักกัน กลับมาเป็นเวลาที่เราเคยรักกัน กลับมาเป็นจังหวะตกหลุมรักที่เคยเป็นต่อกันและกันนั่นเองครับ ที่เราเคยสบตา ที่เราเคยมองหน้ากัน ที่เราเคยกอดกัน เราเคยยิ้ม เราเคยหัวเราะ เราเคยแบบร้องไห้ทุกข์สุขไปด้วยกันเนี่ย มันคือจังหวะที่เรารักกันนั่นเองครับ สุดท้ายความรักของคุณกับเขาเนี่ยจะกลับมาเป็น The Lover และ Feeling อ่ะ กลับมาตกหลุมรักคุณอีกครั้ง กลับมาตกหลุมรักกันและกันอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะตกหลุมรักครั้งใหม่ได้นะ อันที่มันทำให้คุณรู้สึกดิ่ง ร้องไห้เสียใจผิดหวัง คุณสามารถลุกขึ้นยืนและไปตกหลุมรักกับคนที่เขารักคุณ ที่คุณจะได้พบเจอนะครับ คู่แท้รักแท้ที่เป็นของคุณเอง ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นผมทำนายเลยบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกคือการกลับมา วันนี้คุณอาจจะล้มเหลวร้องไห้ แต่เขาจะกลับมาหาคุณ ให้เพื่อตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ ไม่ได้อยู่ตรงตกตกหลุมรักเขาแล้วนะ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นแค่นั้นเองครับ เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังรักใครอยู่ ก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ